วันนี้ The Icon Family จะพาทุกคนมาที่ Harmony Resort ที่พักพร้อมสวนน้ำจะมีความสนุกสนานแค่ไหน ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ
เรามาถึง Harmony Resort แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปห้องพักกัน นี่ตึกนี่เลยค่ะ
ตึกใหม่ใช่ไหม โอเค นี่ไงใหม่ขนาด
พ่อมายกหนูขึ้น
ดูสิบันไดยังไม่มีเลย
มันเป็นดีไซน์
อ๋อเป็นดีไซน์เหรอ
หรือเปล่า
เป็นอะไรเนี่ย กรวด
ห้องเราคือ1029
นะครับ เราเปิดมาเลยก็เจอนี่เลย
เตียงสองเตียง
แล้วก็เตียงเสริม เราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยเตียงเสริมสำหรับเด็กนี่นอนข้างล่างนะ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างก่อนมุมกว้างของห้อง
มาดูห้องน้ำนะคะนี่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ปกติเลย
ก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่น อ่างล้างหน้า ชักโครกทั่วไปนะครับผมข้างหลังนี่
ข้างหลังก็เป็น
ชมวิวอ๋อนี่ไงลานจอดรถที่เรา จอดอยู่ข้างหลังนะครับ
อ๋ออ่าฮะ
เราอยู่ชั้นล่างเดินสบายแล้วโอเคแล้ว
ชั้นหนึ่งเลย
โอเคมีตู้เย็น
มีตู้เย็น
มีตู้เย็นแถมอะไรมาให้
นี่ค่ะ
น้ำเอาแช่สิครับรออะไรแหม
แชร์เลย
โอเคทีวีอ่ะ
จอมาตรฐาน
ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็ก
เดี๋ยวดูตู้เสื้อผ้ากันค่ะ
มีแอบอยู่ในตู้ด้วย
ตกใจช้ามากเลยนะคะคุณพ่อ
อ๋อเดี๋ยวนี่มีข้างบนไม่รู้อะไรซนบ้าง มีอะไรวะ
หมอนข้างเหรอ
ไม่มีหาหมด
เอาปลั๊กไฟ
โอ้เบเกอร์ไฟไม่เอาไม่ต้องดูครับ
โดละเอหมอน
ไหน ลิ้นชักโดเรมอนเล่นหลายรอบแล้วลูก โอเคในห้องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใช่ไหม
ค่ะใช่
แต่ไฮไลท์ของเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะโชว์ห้องพักว่าไงคะอะไร
ยังไม่ได้ทดสอบนะ
อ๋อต้องทดสอบกันดู โอเค
อันนี้นิ่มอยู่
ไอคอนนอนเตียงนี้เหอะ
ไม่เอามันแข็งปุ๊กเลย หนูคิดว่าเตียงโน้นแหละนิ่มสุดแล้ว
เอาโถไปงั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับเปลี่ยนชุดเราจะไปเล่นน้ำกันดีกว่า เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วพร้อมลุย
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วพร้อมลุย
เย้ ยังไงคะ ไปนะเล่นน้ำนะ เป็นสวนน้ำนี่ไงสวนน้ำนี่แหละนี่แหละ
โอโนสไลเดอร์
ฟินสโตน
ใช่ใช่ฟรีสโตนฉบับหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์
ใช่ เหมือนไม่ได้ เป็นเสื้อชูชีพนะครับที่ให้บริการของทางรีสอร์ท ก่อนจะลงน้ำนะครับ เราก็ต้องล้างเท้ากันซะก่อน โอ้โห คนเยอะนะครับ วันนี้สนุกแน่ สำหรับหนูนะครับ ก็ต้องมาทางโซนนี้ก่อนเลยนะครับ นี่เลยโซนสระเด็ก อ้าว ไม่เห็นจมเลยอ่ะ เอ้ย ไม่จมนี่นะ
ไม่ถึงแล้ว
คนเยอะ ไม่ธรรมดาจริง ขนาดวันธรรมดา ใช่ไหม ใช่ เอาสนุกเลย มีสไลเดอร์ยักษ์2ตัวนะครับ
คุณพ่อเราไปเล่นดูสิ
ตัว ฮะ ให้คุณพ่อลองเล่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเค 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 ป่ะ
คนเขาจะได้เห็นกันทั่วโลก
ทั่วโลกว่า เล่นเก่ง อ่ะ แล้วผมก็เชื่อลูกซะด้วยนะครับ เดินขึ้นมาเฉยเลยเนี่ย เริ่มเลื่อนไปแล้วครับผม ไปแล้ว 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 มีตีโค้งนิดนึงครับ ตีโค้งนิดนึงครับ ตีก็เฮ้ยทำไมมันฝืดช้าช้าลง ความเร็วช้าลง เฮ้ย ต้องเข็นไว้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ช่วยมันเข็นหน่อย โอเค ไป เฮ้ย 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 โอเค มาแล้ว เร็วแล้ว เร็วแล้ว ลงแล้ว ไป เล่นไหมสไลเดอร์
ไม่
ฮะ
No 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 no
สนุกไหมคะ
ว่าเป็นอะไรไปเหรอคะคุณแม่
สนุกดีค่ะ มีเด็กไม่ค่อยเล่นสไลเดอร์ เล่นไหม
เล่นคนเด็ก
เราต้องเล่นด้วยใช่ไหมมันจะได้สนุกแล้วมีสระว่ายน้ำที่มีสไลเดอร์เราก็ต้องเล่นสไลเดอร์
A few minutes later.
เล่นน้ำมาก็หิวนะคะ เราก็เลยมานี่เลย ห้องอาหารของที่ Harmony Resort
เป็นไงครับเด็กครับหิวไหมครับผมวันนี้ เล่นน้ำเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
สั่งเมนูอะไรไปครับ
ไม่รู้ค่ะ
กุ้งอะไรเมื่อกี้ที่หนูสั่ง
คุณพ่อ
กุ้งทอด <laughs> อ่ะอาหารมาแล้วนะครับผมนี่
ด้วยความหิวค่ะ ก็ลงมือเลย
ลงเลยใช่ไหมนี่อาหารอาจจะแหว่งไปบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยขออภัยด้วย ใช่ไหมลูก เคี้ยวโชว์กล้อง โอเค ยังขาดอีก
หนึ่งอย่าง
โอเคงั้นรอครับอ่ะงั้นก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เลยนะแต่ขอรับประทานอาหารก่อนครับผม
The next day.
สวัสดีครับเช้าวันที่2เราอยู่กันที่ห้องอาหารของ Harmony Resort นะครับเดี๋ยวเราดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรอาหารอะไรกินบ้างหนูได้มาแล้วอย่างหนึ่งนี่ดูเด็ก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  อาหารเช้าที่ Harmony Resort นี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกแบบหลากหลายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู เมนูนี้เด็ดนะครับ แนะนำเลย ก็มีไข่ดาว ไส้กรอก ขนมปัง อ๋อทาแยมบนขนมปัง ผลไม้ตามฤดูกาล และก็สลัดผัก กินอะไรบ้างคะวันนี้
นมปัง
ขนมปังค่ะ
อย่างเดียว อิ่ม
เดี๋ยวไปเติมอีกค่ะ
อ๋อ
เราจะบอกอย่างหนึ่งค่ะ
ว่าไงคะ
ก็คือทุกวันอาทิตย์นะคะ มันจะมี ใส่บาตรเหรอ มันเห็นมีป้ายบอก
อ้าวโซน VIP กันนอนถอดรองเท้าลูกค้าตัวเปียกห้ามเข้าด้วย ตรงนี้ก็จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจ แหมสบายกันเลยนะครับสองแม่ลูก เดี๋ยวคุณพ่อลงไปด้วยดีกว่า
ยาค่ะยา
ทำไมอ่ะ
ไม่มั่นใจในน้ำหนักคุณพ่อ
จริงเหรอ เฮ้ย มันรับน้ำหนักได้มั้ง โอ้โห หนีกันหมดเลยดู สบายดีฮะ แต่ร้อนไปหน่อยช่วงนี้นะ โอเค เดี๋ยวขึ้นก่อน
อะไร
<laughs> ช่วยหน่อย ขึ้นไม่ได้ โอ้ โอ้
ไม่ไหวแล้วไปลดน้ำหนักด่วน
โอ้โอ้โอ้
ลดน้ำหนักด่วน
อันนี้เรามีโดรนนะครับ โดรนถ่ายรูปด้วยข้างในไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวไปดู แต่เขาบอกว่าอะไรนะ สามารถถ่ายรูปได้ไม่เกิน 15 นาทีอะ
เท้าไหม
ดันไปเข้าไปเลย เป็นไงบ้างคะ ไม่มีแอร์เหรอ เฮ้ย ไม่มีแอร์ว่ะ เอาดูข้างบน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากเล่นน้ำในสระนะครับ ก็สามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำเพชรบุรีโอ้มีนักท่องเที่ยวมาล่องแพด้วย โอ้โหน้ำดีน้ำดี
สำหรับคลิปนี้นะคะ เด็กก็เล่นน้ำอย่างจุใจเลย
ฮ่าสะใจเขาเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับ Harmony Resort ของเราก็คงจะจบเพียงเท่านี้ อ้าวไป บ๊ายบาย